พี่น้องเอ๋ยขอสายกก่อนสิประเพณีอีสานเก่า ถึงหีดข้องตั้งแต่เข้า บัดย่ามเจ้า เข้าสู่วสันต์ หลังคิมหันสงกรานต์ล่วง ละเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่ชนกับเตรียมการสืบสานประเพณีโก เอามาโชว์ โสมาอ่างอลังการงานใหญ่ แห่บั้งไฟขบวนฟ้อนอ่อนซ่อนลำอารามตาพี่น้อง
โอ้ เฮาโอ พวกเซิงเฮาโอ โอ ละนอสายคอนักร้อง
บ้านไหนครับนี่
ฉันสิห้องร้องส่งกระจายเสีย
สวัสดีครับมีรักแฟนเพจนะครับช่วงนี้ ขบวนเซิงนะค็รับ
เป นสำเนียงทำนองก่อนเสิ
ขบวนเซิง พี่น้องบ้านน้ำคำตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ
เบิดเซิ
กำลังเซิง
งเสิงแห่บังไฟ
บั้งไฟอย่างสวยงามนะครับ
เซิงบังไฟไทยเฮาให้ขึ้น เอาให้ลื่นบ้านอื่นทางใด ให้ มีใช้สมเซิงสมแห่ ฟังเนื้อแม่ฉันสิเจ้าเป็นก่อน
ในช่วงนี้นะครับ ขบวนเซิง
เป็นทำนองผาแดงนางไอ
ชาวพี่น้องตำบลน้ำคำนะครับตำบลบ้านน้ำคำนะครับเป็นกองเหย้านะครับ
บังไฟใหญ่มีตั้งแต่โบราณ
อันนี้สาวสวยนะครับสาวสวยประจำทีมงานนะครับ
มีมานานหลายปีพ้นผ่าน
เป็นขบวน กองเหย้านะครับคณะเซิง บั้งไฟนะครับ
ตามได้อ่านประวัติผาแดง หวังมาแสงจึงเอานางไอ หวังอยากได้นางไอใจ
ทีมงานขบวนเซิงนะครับตอนนี้ ช่วงเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับบ่าย 3 โมงแรง
ผิวเขาเหลืองสูงยาวอาดลาด
แดดกำลังอ่อนๆนะครับ
ความหมาย
ขอสัมผัสนะครับ อันนี้คืออย่างครับ นี่คือแดงจึงคืง
อ่อน
ปลาลัดคิกยางใหญ่หลวงนะครับ
ดึงตอน
ปีนี้ฝนฟ้าสีดีนะครับ พี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นขอฝนจากพญาแถนนะครับ
ความหวังมั่งนั่นละแม่นผาแดง เหลือแห้งๆสู่ไฟบอกขึ้น ยืนสะอื้นอยู่ห้องกลางนา โบกมือลาน้ำตาไหลหลัง เอิ้นมาสั่งนั่งไอใจเมือง
ช่วงนี้คณะเซิงจาก บ้านน้ำค่ำนะครับ
ชาตินี้เพียงได้เห็นแต่หน้า
พี่น้อง ฟ้อนได้สวยงามนะครับ บ้านน้ำค่ำตำบลน้ำค่ำอำเภอเมืองอำเภอไทยเจริญนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ
นางไอทาตั้งแต่พี่ผาแดง เหลือแห้งๆจังมาบ่ได้ห่วง หวังได้ร่วมเข้าบ้านนอนเตียง ได้ยินเสียงหัวใจโอนอ่อน ชาติปางก่อนสั่งก็เว้นยา
พี่น้องนะครับมากหนาหลายตานะครับ ขบวนพี่น้องในชุมชนนะครับบ่ว่าสิเป็นตำบลน้ำค่ำ
แนมเห็นหลังผาแดงขามทอง
และก็บ้านใกล้เลื่อนเคียงนะครับ ที่ออกมาชมการเซิงการฟ้อนของ ทีมงาน
คุณ
พี่น้องตำบลน้ำค่ำนะครับ
เดินดง ห่างเหินกัน
มากันมากหนาหลายตานะครับ มือนี้เป็น
ได้
มือเซิงนะครับ
แค่ฝันความหวังนางไอ
สำหรับมืออื่นนะครับ เป็นมือจุดบังไฟนะครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ มาติดตามชมได้นะครับ
เริ่มก่อนไม่ไหวคณะกรรมการ พวกลูกหลานขอวันท่านอม ด้วยความพร้อมคณะนางรำ มีผู้นำหลายคนเน้อแม่ มีไผแน่ฉันจะเอ่ยทางนำ ตามลำดับกับคำบอกกล่าว พวกหมู่เให้ชื่อจดจำ คนสำคัญบ้านนำคำเด้อพอ เพิ่นสั่งก่อผ้าหุงผ้าเฮือง แปลงเอาเมืองพัฒนาสืบต่อ
ในช่วงนี้นะครับขบวนเซิงนะครับขบวนเซิงอยู่บ้าน นางสร้างเถ่านะครับ บ้านนางสร้างเถ่าตำบลน้ำคำอำเภอเมืองอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ
บ่ได้หยุดผลงานโดด
เพราะว่าเป็นงานประจำปีประเพณีพี่น้องชาวอีสานสืบไว้นะครับ
ทำหน้าที่รองนายกองค์การ ไป ประสานกับนายกประสาท บ่เคยขาดเที่ยวลำเที่ยวนา ท่านก็แวะมายามถามไทย
ในช่วงนี้พี่น้องนะครับออกมา เบิ่ง ขบวนฟ้อนขบวนเซิงบั้งไฟนะครับมากหน้าหลายตากันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง
สองหมู่เป็นหลัก สุรศักดิ์เส้นทองน้องไผ่ พอผู้ใหญ่ทั้งหมู่12คนปกครองผู้ใหญ่อำนาจ บ่ได้ขาดสบเบิ่งคือกัน ผู้ใหญ่นิสันเป็นผู้นำหมู่เก่า
ช่วงนี้ คณะขบวนเซิงนะครับเพิ่นใส่เป็น
มา เป็นเขา
ทำนองกองยาว
สั่งข้อนำกั
ของตำบลน้ำคำนะครับ
น สร้างผลงานนำกันบ่คอย พร้อมผู้ซอยคำพานปรีชา นาตยาพัฒนาสร้างก่อ
สำหรับมือนี้นะครับ เฉพาะตำบล เฉพาะบ้านน้ำคำนะครับสิ
พวกแม่พ่อ
กาลากามีอีกหลายหมู่บ้านนะครับมือนี้เซิงแต่ว่าในมือนี้สีเซิงแล้วบอพี่น้องเพราะว่าหลายขบวนเซิงเสียเหลือเกินนะครับ
ก็ตั้งวางใจ ปัญ หาใด บ่มีห่อนแหงอบต.คนเก่งอุทินชาลี คนทำดีชื่อเสียงเล่าหอน คนสิออกกระสร้างแต่ความดี สมศักดิ์ศรีตัวแทนพี่น้อง เว้าถูกต้องศรัทธาใหญ่ใจดี ทุกทุกทีมีมาบอกขาด จกไหลบาสมทบ
ในช่วงนี้นะครับ ผมสุรชาติ อำนาจเจริญนะครับ ขอพักไว้ก่อน เดี๋ยวสิ อัปเดตให้พี่น้องได้ฟัง ในขบวนเซิ้งอีกตำบลนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มากันหลายหมู่บ้านนะครับ ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ